โรคเก๊าท์มีอาการยังไงนะคะ หากใครที่ยังไม่เคยเป็นเกาต์แล้วก็ไม่แน่ใจว่าอาการปวดแบบเนี้ยเป็นเกาต์หรือว่าเป็นแค่ข้ออักเสบธรรมดาลองฟังคลิปนี้ดูนะคะ ก่อนที่จะไปฟังนะคะฝากกดติดตามช่องหมอยาอยากเล่าไว้ด้วยนะคะ อาการของเกาต์นะคะ ก็จะมีอาการปวดบวมแดงร้อนที่ข้อเนาะคล้ายๆกับข้ออักเสบเลยนะคะ แต่อาการของเกาต์เนี่ยแตกต่างจากข้ออักเสบตรงที่ว่าเกาต์เนี่ยเกิดจากสิ่งที่เราทานเข้าไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแอลกอฮอล์เนาะจากเหล้าจากเบียร์นะคะ หรือว่าจากสัตว์ปีกหรือว่าผักที่มียูริกเยอะๆนะคะ หากว่าเราทานอาหารในจำพวกนั้นเนาะแล้วเรามีอาการเนี่ยก็มีโอกาสที่จะเป็นเกาต์ได้นะคะ อาการของเกาต์เนี่ยอาจจะมีอาการไข้หนาวสั่นเบื่ออาหารหรือว่าอ่อนเพลียร่วมด้วยนะคะ บางเคสก็มีอาการใจสั่นนะ อาการของเกาต์นะคะ เริ่มระยะแรกๆนะคะ อาจจะปวดไม่ถี่มากเนาะประมาณปีละ 1-2 ครั้งนะคะ แล้วอาการปวดเนี่ยก็จะเป็นแค่ประมาณ 2-3 ข้อเนาะข้อที่ปวดมากๆนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นข้อมือนะคะ ข้อศอก ข้อเข่า ข้อเท้า รวมถึงนิ้วมือนิ้วเท้าเนี่ยก็จะปวดได้นะคะ แรกๆอาจจะปวดไม่บ่อยเนาะหลังๆก็จะเริ่มมีการปวดถี่มากขึ้นนะคะ แล้วก็ปวดหลายข้อมากขึ้นเนาะหากว่าเราไม่รักษาแล้วปล่อยให้เป็นเรื้อรังนะคะ ตัวกรดยูริกนะคะ ก็จะสะสมตามข้อเนาะเกิดการปูดบวมมากขึ้นนะคะ จนตุ่มตรงนั้นแตกเนาะตุ่มตรงนี้เราจะเรียกว่าตุ่มไทฟัสนะคะ ถ้าตุ่มแตกเนี่ยก็จะมีน้ำขาวๆเนาะคล้ายๆยาสีฟันเนี่ยไหลออกมาที่ข้อนะคะ จนทำให้เป็นแผลเรื้อรังเนาะแล้วก็ระยะยาวนะคะ ก็จะทำให้ข้อนั้นพิการเนาะขยับเขยื้อนไม่ได้นะคะ ดังนั้นนะคะหากว่าเราสงสัยเนาะว่าเราเป็นโรคเกาต์นะคะ แนะนำนะคะให้ไปตรวจเนาะตรวจเลือดดูกรดยูริกนะคะ ว่าเรามีค่ากรดยูริกสูงหรือเปล่านะคะ ถ้าคุณหมอแนะนำว่าเราควรจะต้องทานยาเนี่ยเราก็ต้องทานยาตามที่คุณหมอแนะนำนะคะ เพื่อลดโอกาสการเป็นข้อพิการจากการที่เราเป็นโรคเกาต์นั่นเองนะคะ
ถ้าชอบสาระดีๆจากหมอยาอยากเล่า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ